บโอ้วันนี้ถ่านสวยๆนะครับถ่านสวยๆถ่านไม้จิกไม้หังนะครับถ่านเผาเองนะครับเผาเองเผาเองกับมือนะครับถ่าน
เขาเองกับมือ
เผาเองกับมือเลยนะครับถ่าน สวยๆนะครับนี่ไม้ ดูนะครับ ไม้เผาถ่าน สวยมากนะครับ เป็นไม้ที่อยู่แถวนี้นะครับ ลมพัดมันโค่นมันล้มก่อนว่าแต่ทำถ่านนะครับ ไม้จิกไม้หังไม้ประดู่อะไรนี่ที่มันเป็นกิ่งก็ตัดมันมานะครับ นะสวยๆนะครับถ่าน ขายไม่แพงนะครับขายไม่แพง กระสอบละ160 บาทนะครับ กระสอบละ160โปรโมชั่นพิเศษนะครับ วันนี้ถ้าคุณสั่งวันนี้นะครับ10กระสอบแถม1กระสอบนะครับโปรโมชั่นพิเศษ10แถม1นะครับ160 บาทมาเลยนะครับ คนไหนสนใจ เฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึง150นะรีบๆนะครับ ถ้าเอาถ้า1กระสอบนี่ก็160นะครับ ถ้าเอา10เนี่ยแถม1นะครับ
เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากนะครับทาน
มาก่อนนะคะ เดี๋ยวหมดก่อนนะคะ
มีเตาด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูเตาที่เผานะครับ
เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูเตาที่เผาแล้วก็การเอาใส่แล้วก็เอาออกเนาะถ่านใส่
นี่นะครับถ่านสวยๆนะครับ เนี่ย หนักมากนะครับหนักมากกระสอบหนักมากเราดูกึ่งนะครับเนี่ยดูกล้ามแขนนะครับหนักจริงๆครับ
เขายัดดีอยู่
ไม่ใช่ว่าเป็นถ่านเบาๆนะครับหนักมากนะครับ หนักจริงๆนะครับ เราขายถูกนะครับ วันนี้ช่วงโปรโมชั่น ถ้ารอบต่อไปเนี่ย ครั้งต่อไปอาจจะได้ไม่ได้ราคานี้นะครับครั้งต่อไป อันนี้เปิดตลาดใหม่นะครับ
เพราะว่าขายครั้งแรกเนาะเปิดตลาดใหม่ขายครั้งแรก
เปิดตลาดใหม่วันแรกนะครับเนี่ย เปิดตลาดใหม่นะครับ ครับ ดูเนื้อถ่าน เนี่ยดูเนื้อถ่านครับ ดำจริง ๆ นะครับไหม้หมดเลย ไม
ก้นหม้อไม่ดำเลย
่มีอัน
ก้นหม้อไม่มีดำ
ที่เป็น ที่ไม่ไหม้เลยนะครับ สุกหมดเลยนะครับถ่าน
ถ่านสุกแล้วเหรอคะ
สุกเลยครับไม่มีดิบนะครับ
ไม่มีส้น
ไม่มีส้นถ่าน
ไม่มีสนถ่านสุกก็มี
ถ่านสุกแล้ว
ถ่านสุกก็มานะคะท่าน
เลือกได้นะครับสวยๆครับเปิดตลาด นะครับ โอเคนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ เบอร์โทรอะไรครับคุณยายอ้วน
จำไม่ได้
ศูนย์ศูนย์อะไร060
ทักมาเลย
086
086
6
622 006นะครับ
จำได้พร้อม <laughs> เจ้าของเบอร์จำไม่ได้อะ
จำเบอร์
ติดต่อกับคุณครูอุไรวันได้นะครับ อาทวนมาอีกนะครับ
086
086 22006นะครับ
866
ถึกแล้ว
โอเค แค่นี้แหละนะสนใจก็สั่งได้นะคะ ที่ ไอทานอยู่ที่บ้านผอสนิทนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวจะใต้คอมเมนต์นะครับ
เจอกันใต้คอมเมนต์ก็ทักมาได้เดี๋ยวก็จะ
เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้
ให้เบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ขายถ่าน
ฝากติดตามช่องครูทศทศพลด้วยนะคะ